ท่านสุเทพท่านมาทำอะไรที่นี่เหรอ
เข้ามาหานางมัทนา เจ้าไปตามนางมัทนามาให้ข้าทีซิ ทำไมนางมัทนาถึงไม่พูดกับข้าล่ะ
เป็นเพราะว่านางมัทนาถูกมนต์สะกดของข้า เดี๋ยวข้าจะแก้ให้เดี๋ยวนี้ นางมัทนา ถ้าเกิดว่าท่านสุเทพถามอะไรเจ้า เจ้าจงตอบด้วยคำที่อ่อนหวานและน่าพึงพอใจ
ข้าเข้าใจแล้ว ข้าจะตอบตามท่านสุเทพ
มัทนา พี่รักเจ้ามานานแล้ว เจ้ารักพี่หรือไม่
หม่อมฉันจะรักท่านหรือไม่รักท่านก็ไม่สามารถขัดความประสงค์ท่านได้
มัทนา ที่เจ้าตอบข้ามานั่นจริงเหรอ
ก็แล้วแต่ท่านต้องการ
ทำไมเจ้าไม่ยอมตอบสิ่งที่เจ้ารู้สึกมาล่ะ
จะรักหรือไม่รักก็แล้วแต่ท่าน
ข้ารักเจ้าแล้วหวังว่าเจ้าจะไม่ทอดทิ้งความรักของข้า
ตอนนี้ความรักของฉันอยู่ไม่ใช่หรือ ท่านจะทิ้งหม่อมฉันได้อย่างไร
ความรักของข้าจะละเอียดใจยิ่งนักถ้าไม่ได้กอดและได้จูบเจ้า
เพียงเพราะความรังเกียจใจที่ท่านได้กอดได้จูบข้านั้นเหรอ
ช้าก่อนท่าน
โอ้ มัทนา ทำไมเจ้าไม่ยอมพูดในสิ่งที่ข้าถามล่ะ
พ่อมัทนาตอบในสิ่งที่ข้าได้ถามแล้ว
เสียแรงที่ข้ารักเจ้าแต่เจ้ากลับไม่รักข้า
เพราะหม่อมฉันจึงได้ตอบท่านอย่างนี้
โอ้แม่สาวงาม ทำไมเจ้าถึงแข็งใจกับข้าขนาดนี้
เพราะฉันมีรูปงามและบอบบาง เพราะฉะนั้นหม่อมใจฉันต้องแข็งแรง
เจ้าจะเต็มใจหรือไม่ที่ข้ากอดและจูบเจ้า
หม่อมฉันจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจฉันก็ไม่สามารถบอกท่านได้อยู่ดี
มายาวิน ทำไมมัทนาถึงเหมือนคนเหม่อลอยไม่มีสติล่ะ
ที่นางเป็นอย่างนั้น เพราะนางถูกมนต์สะกดของข้า ที่สามารถบังคับให้นางตอบข้าตอบได้ แต่มิอาจจะบังคับจิตใจให้นางชอบนั้นได้ หาทำได้ไม่ แต่ข้าอาจทำให้นางเป็นข้ารับใช้ของท่านได้ โดยเวทมนต์ของข้า
ข้าไม่อยากได้นางมาโดยวิธีนั้นเลย เสียแรงที่ข้ารักนาง แต่นางกลับไม่ยอมรักข้า คลายมนต์สะกดเดี๋ยวนี้
น้อมรับประสงค์
อย่านะมายาวิน
ไมยราพเจ้าอย่าห้ามข้าเลย ข้ามิอาจจะขัดคำสั่งของท่านสุเทพได้
อย่าทำนางเลย
อันเวทที่ผูกจิตนางอยู่นั้น บัดนี้จงคลายฤทธิ์จากจิตใจ อย่าช้า จงหาย
โอ๊ะ
มัทนาโฉมงาม เจ้ามาที่นี่แล้ว เจ้าจะรีบรนไปไหนล่ะ
ท่านสุเทพบอกฉันมาอยู่ที่นี่ได้ไง ทีแรกฉันอยู่สวนดอกไม้ไม่ใช่หรอ
ข้าจะบอกให้เจ้าทราบ ว่าข้าให้มายาวีอัญเชิญเจ้ามาที่นี่โดยเวทมนต์
ทำไมท่านถึงทำเช่นนี้ ไม่อายฟ้าอายสวรรค์บ้างหรือ
โอ้ยอดรัก อย่าร้องไห้ไปเลย ใบหน้าเจ้าช่างหม่นหมอง
ฟังถ้อยคำอ้อนวอนของท่าน ถ้าหม่อมฉันลอยอตามไปด้วยก็ถือเป็นเรื่องโกหก
ที่เจ้าไม่ยอมรับรักข้า เจ้าเป็นคนอื่นหรือไง
หม่อมฉันไม่ได้มีชายใด ข้าโสด หม่อมฉันไม่ใฝ่ในเรื่องความรัก
ถ้างั้นข้าก็สมควรที่จะใจดำ
หม่อมฉันฟังทุกคำพูดของท่าน แต่หม่อมฉันต้องพูดซ้ำ
ที่เจ้าไม่ยอมรับรักข้า ข้าไม่ดีตรงไหนหรอ
หม่อมฉันสิไม่ดี เพราะหม่อมฉันไม่ได้รักท่านเลย
พี่ฟังเจ้าพี่ก็จวนจะบ้าอยู่แล้ว
โอ้สลดใจยิ่งนัก หม่อมฉันผิดสัญญา หม่อมฉันทูลลา
ช้าก่อนเจ้าจะไปไหน
หม่อมฉันอยู่ไปท่านก็รำคาญ
ใครบอกเจ้าว่าข้ารำคาญเหรอ
ฉันสังเกตเอง
เจ้ามาล้อเล่นกับข้าอย่างนี้ เห็นข้าเป็นคนโง่หรือไง
หม่อมฉันเคารพท่านด้วยความจริงใจ แต่ท่านให้ข้ารักตอบ ขอท่านทรงโปรดเข้าใจ หม่อมฉันขอทูลลา
แหมมัทนา เจ้านี่เจ้าเล่ห์ยิ่งนัก คำพูดเจ้าช่างแทงใจดำข้าเหลือเกิน เดี๋ยวข้าจะสาปให้เจ้า ไปจุติที่โลกมนุษย์ จะเป็นสัตว์สองขาหรือสี่ขา เจ้าเลือกตามใจชอบเลย จนกว่าเจ้าจะสำนึกผิดและอ้อนวอนข้า และข้าจะให้เจ้ากลับสวรรค์ดังเดิม เจ้าอยากเป็นอะไรล่ะ
หม่อมฉันเป็นเพียงมัทนา หม่อมฉันไม่คิดจะอวดดี ตัวข้านั้นไม่ได้โชคดีที่ไม่ได้รับใช้ท่าน หม่อมฉันขอเป็นดอกไม้ที่สวยงาม แล้วแต่ท่านจะทรงเห็นชอบ
ที่เจ้าขอมานั้น ข้าจะให้เจ้าเป็นไปตามนั้น มายาวิน นางต้องการที่จะเป็นดอกไม้ ดอกไม้ที่สวยงาม แต่ต้องมีหนามไว้ป้องกันสัตว์ดุร้ายที่เข้ามาทำร้าย
ดอกไม้ที่พระองค์ถามนั้นมีอยู่ในสวน ในสวนนันทโน เห็นในแดนสวรรค์มีแล้ว แต่ในแดนมนุษย์ยังไม่มี
ไม้นี้ชื่ออะไร เจ้าจงบอกเรามา
ไม้นี้ชื่อ ผกากุพัสกะ สีแดงเหมือนผู้หญิงยามอาย มีกลิ่นหอม
ดีแล้ว จะให้มัทนาเป็นดอกไม้นี้
หม่อมฉันพอใจในดอกไม้ที่ท่านกล่าวมา พระคุณอย่างยิ่งที่ทรงเมตตา
อย่าเลยท่าน ข้าขอ
ด้วยอำนาจที่ข้ามีจงสาปให้นางมัทนาไปเกิดใหม่ จากแดนสวรรค์สู่แดนมนุษย์ เป็นดอกไม้ที่ชื่อกุพาสกะ ให้เป็นเช่นนั้นจนกว่าจะรู้สึกหนักใจ และเมื่อถึงวันเพ็ญให้เจ้าเป็นมนุษย์ได้เพียงหนึ่งคืนเท่านั้น แต่เจ้ารักกับชายใดเมื่อไหร่ เจ้าจะไม่ได้กลับมาเป็นดอกไม้อีก แต่ถ้าเจ้ามีความรักแล้วเป็นทุกข์ ก็จงอดทนต่อไป อ้อนวอนข้า และข้าจะให้อภัยเจ้ามัทนา จงไปเกิดเป็นดอกกุหลาบที่ป่าหิมพานต์ข้าขอสาปเจ้าไว้
ท่านตัดหนวดมาหล่อเฟี้ยวเชียว
เมื่อวานเพิ่งโกนหนวดมา เอ๊ะกลิ่นอะไรเนี่ยศิษย์ข้าได้กลิ่นหรือไม่
ข้าก็ได้กินเหมือนกัน
งั้นศิษย์ข้าไปตามหากลิ่นนั้นมาสิ
ได้ครับ
ข้าเจอแล้ว